เชิญชวนพ่อค้าแม่ค้ามาจับจองพื้นที่ขายของที่ตลาดศรีสุขจันทบุรี ตลาดใหม่ใจกลางเมือง เปิดรับจองล็อกค้าขายเต็มรูปแบบ พิเศษ ฟรีค่าเช่า 2 เดือน และมีโบนัสพิเศษสำหรับร้านค้าที่ขายของครบทุกวันภายใน 1 เดือน ที่ตลาดศรีสุขจันทบุรี มีพื้นที่ให้เลือกลงขายของอย่างหลากหลายโซน ทั้งล็อกในโดม ล็อกทางเดิน ล็อกปูเสื่อ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน ทั้งลานจอดรถ ห้องน้ำก็สะอาด สนใจติดต่อคุณบอส ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 097 298 2996 หรือสำนักงานตลาดที่เบอร์โทรศัพท์ 065 553 2945 ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงถึง 4 ทุ่ม อย่ารอช้า จองพื้นที่ก่อน มีสิทธิ์ก่อน ตลาดศรีสุขจันทบุรี รอต้อนรับพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านอยู่นะครับ